ข่าวด่วนกับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์ถึงพ่อเอกแม่หน่อยแบบร่ายยาวเลยนะครับ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลครับ และน้องเนี่ยมีการทำงานบ้านครับ แล้วก็ได้มีการประมูลตุ๊กตาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งครับโพสต์แบบร่ายยาวถึงพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับ พ่อแม่คนใดที่สอนให้ลูกรู้จักทำงานทุกอย่างนะครับ โดยไม่กลัวลูกจะลำบาก ถือว่าพ่อแม่คนนั้นรักลูก ตรงกันข้ามถ้าพ่อแม่คนใดรักลูกมาก ไม่อยากให้ลูกทำงานสิ่งใด กลัวว่าลูกจะลำบากตามใจลูกทุกอย่าง ลูกอยากเล่นอยากนอนอยากกินอยากเที่ยวอยากได้สิ่งใด ก็หามาให้ ลูกไม่เคยคุ้นชินกับความลำบาก เมื่อโตขึ้นไม่อยากทำงานทำการติดนิสัยสะดวกสบาย คอยแต่ให้คนอื่นเอาอกเอาใจ สุดท้ายก็เป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิต เข้าตำราพ่อแม่รังแกฉัน แต่อีหลาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น แบบใช้ชีวิตแบบคุณหนู แม่หน่อยไม่มีเงินไม่มีทองที่จะมาปรนเปรออีหลา แก่การใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ เลี้ยงลูกแบบชาวบ้านในชนบทหากินมีตามมีตามเกิด หนักเอาเบาสู้ ฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เห็นอีหลาทำงาน ทำหน้าที่ศิลปินแบบไม่เคยขาดตกบกพร่อง สู้งานแบบสุดๆ ไม่เคยขาดไม่เคยลา ให้ความสำคัญแบบกับ เอฟ ซี ทุกคน อีหลาจึงมีคนรักทั่วประเทศ ทั่วโลก พ่อพ่อแม่แม่รักคนไม่ผิดครับ มีแต่ได้กับได้คือความสุขกับบุญได้ความรักครับ นี่โอ้โหทุกคนขนลุกมากเลยอ่ะ คืออันนี้อุ้มอิมไม่ได้ไม่ได้อ่านก่อนหน้านี้นะครับ นี่มาอ่านแบบสดๆเลยนะครับ เป็นข้อความที่ดีมากนะครับทุกคนแล้วก็ ถูกเหมือนที่คุณพ่อท่านนี้ คุณพ่อคุณแม่ท่านนี้นะครับ ได้มีการคอมเมนต์มาเลยครับทุกคน อันนี้คอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเนาะอย่างเมื่อเช้านี้เราก็จะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีการล้างพัดลมของตัวเอง น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ดูแลร่างกายตัวเองโดยการออกกำลังกายนะครับทุกคน คือข้อความนี้ดีจังเลยอะนะครับ ทุกคนเนาะ ก็เปรียบเปยให้เราเห็นว่าอ่ะคนไหนที่ รู้จักให้ลูกทำงาน รู้จักให้ลูกเผชิญความลำบากมาเนี่ย ก็จะทำให้ลูกเนี่ยแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพนั่นเอง ส่วนใครที่ตามใจลูกนะครับ กลัวลูกลำบากนะครับ ไม่ให้ลูกทำงานครับทุกคนก็เหมือนพ่อแม่รังแกฉันนะครับ ลูกก็จะติดความสบาย แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยไม่รู้จักทำมาหากินนั่นเองครับทุกคน ดีมากๆเลยข้อความนี้นะครับ พ่อแม่คนใดที่สอนลูกให้รู้จักทำงานทำการ ทุกอย่างโดยไม่กลัวว่าลูกจะลำบากนะครับ ถือว่าพ่อแม่คนนั้นเนี่ยรักลูก ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าพ่อแม่คนใดรักลูกมากนะครับ ให้ลูกไม่อยากให้ลูกทำงานสิ่งใด กลัวว่าลูกจะลำบากเนี่ยตามใจลูกทุกอย่าง ลูกอยากเล่นอยากนอนอยากกินอยากเที่ยวอยากได้สิ่งใดก็หามาให้นะครับลูกไม่เคยคุ้นชินกับความลำบากเมื่อโตขึ้นก็ไม่อยากทำงานทำการติดนิสัยสะดวกสบายนะครับคอยแต่ให้คนอื่นเอาอกเอาใจสุดท้ายก็เป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตเข้าตำราพ่อแม่รังแกฉันนะครับแต่อีหลาไม่ใช่นะครับอีหลาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาแบบคุณหนูแม่หน่อยไม่มีเงินไม่มีทองที่จะมาปรนเปรออุ๋งอิ๋งนะครับแก่ชีวิตบ้านๆแกใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลี้ยงลูกแบบชาวบ้านในชนบทนะครับหากินตามมีตามเกิดหนักเอาเบาสู้ฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกเลยนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะรักแล้วก็เห็นอีหล่าทำงานในหน้าที่ศิลปินแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเคยมีความอดทนเคยลำบากมาก่อนนี่นะครับเนาะ เอฟ ซี เนี่ยจึงมีจึงรักอีหล่าทั่วโลกนะครับพ่อพ่อแม่แม่รักคนไม่ผิดครับมีแต่ได้กับได้คือความสุขนะครับทุกคนจริงๆเนาะดูอุ๋งอิ๋งแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยครับเราจะได้เห็นว่าศิลปินคนนี้แบบไม่เคยแบบหลงระเริงกับความดังเลยนะครับอย่างที่บอกว่าน้องนะครับเป็นคนที่โอ้โหมีจิตใจที่ รัก เอฟ ซี แฟนคลับมากๆน้องถึงรัก เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบเอาจริงน้องเป็นคนที่เคยลำบากมาก่อนอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยอ่ะก็เลยเวลาที่มีขึ้นมาครับทุกคนน้องก็จะไม่เคยลืมบุญคุณใครนะครับทุกๆคนเลยที่เขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบให้น้องน้องก็ไม่เคยลืมนะครับทุกคนนะอันเนี้ยเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นสิ่งที่แฟนคลับเนี่ยชื่นชอบในตัวน้องมากๆนะครับหนึ่งปีไม่มีด่างพร้อยจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทำความดีตลอดเลยช่วยเหลือสังคมเวลาที่น้องมีน้องก็รู้จักแบ่งปันสังคมนะครับน้องเคยลำบากมาก่อนนะทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยหลงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ดีๆนะครับของอ่า เอฟ ซี แฟนคลับท่านนี้เนาะที่ได้มีการนะครับ เขาเรียกว่าอะไรมา แสดงความคิดเห็นบนช่องอุ้มอิ่มเนาะนะครับทุกคนเอาจริงๆเนาะทุกคนก็คือแบบ การเลี้ยงลูกทุกวันนี้ต้องรู้จักให้ลูกอะลำบากบ้างเนาะทุกคนไม่ใช่แบบปรนเปรอทุกอย่างใครที่มีเงินก็ปรนเปรอทุกอย่างต้องให้เขารู้จักใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะครับในการแบบทำงานบ้านเริ่มต้นปลูกฝังเลยเนาะตั้งแต่ทำงานบ้านมาก่อน แล้วก็รู้จักหาเงินด้วยตัวเองก่อนเลยตั้งแต่เด็กเลยนะครับทุกคนเนาะอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลูกเนี่ยเป็นกลายเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับในอนาคตนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆมากๆแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นการจัดวันเกิดอุ๋งอิ๋งตอนนี้เขากำลังแบบว่า เตรียมตัวนะครับคือแบบโอ้โหกางเต็นท์แบบยิ่งใหญ่อลังการมากสมกับวันเกิดซูเปอร์สตาร์นะครับ เนาะ สมกับวันเกิดซูเปอร์สตาร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เนาะทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องครับทุกคนแล้วก็ใกล้จะครบรอบสิบแปดปีของอุ๋งอิ๋งแล้วนะน้องก็ขอให้มีแต่คนรักนะครับขอให้เป็นที่รักของประชาชนแบบนี้คือหลายคนอ่าอุ้มอิ่มโพสต์รูปนะในชุมชนหลายคนเข้าใจผิดว่าอุ้มอิ่มจะไปร่วมงานนะครับต้องบอกว่าอุ้มอิ่มไม่ว่างนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยติดงานคลื่นนะครับทุกคนติดงานจัดรายการแล้วก็อยากไปมากเลยแต่ว่าลาแบบบ่อยมากๆแล้วจนแบบโอ้โหนะครับทุกคนเดี๋ยวไม่มีคนจัดรายการเดี๋ยวไม่มีคนมารอฟังในคลื่นวิทยุเนาะก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามด้วยคืออุ้มอิ่มไม่ได้เดินทางไปนะครับบางคนเข้าใจผิดนะครับ เนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับน้องก็กำลังเตรียมตัวนะครับในการจัดวันเกิดพรุ่งนี้คือโอ้โหจัดใหญ่มากได้เห็นบรรยากาศแบบว่าเต็นท์ที่ อ่าเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยอุ๋งอิ๋งก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็พ่อแม่น้องก็เพิ่งอัพคลิปเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เลย นะครับเพิ่งอัพคลิปน้องเมื่อสักครู่นี้เลยในช่วงบ่ายนะฮะ อุ้มอิ่มไม่ได้เดินทางไปนะครับในส่วนของพรุ่งนี้นะครับอุ้มอิ่มอ่ะ ก็จะไปแบบ มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วกันแต่ว่ามีคนน่ะเป็นตัวแทนนะครับมีอะไรไปเซอร์ไพรส์น้องอยู่ในช่วงบ่ายๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยขอบคุณทุกคนที่ support ช่องอุ้มอิ่มอีกหนึ่งคนเนาะไม่ว่าอุ้มอิ่มจะลงคลิปไหนทุกคนก็เข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ